สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแหม่มมาวัดบ้านจานค่ะ สาวแหม่มสิมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้ครั้งแรกคือกันอีกค่ะ สิมาไหว้พระไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สิจุดธูปขอโชคลาภกับปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ผู้ใดมาชมคลิปสาวแหม่มก็ให้โชคดีสุขูสุคนบ่ว่าสิเรื่องการเรื่องงานให้ทุกคู่ทุกคนประสบผลสำเร็จเนาะค่ะ ผู้ใดค้าขายก็ให้ค้าขายมีกำไรร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้มันสำเร็จสมหวังดังปรารถนาที่ท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคนเพิ่นคิดไว้เนาะค่ะเนาะ กะ เฮาไปไหว้พร้อมกันเลยค่ะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณคะมื้อนี้สาวแหม่มมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นครั้งแรก สาวแหม่มสิจุดธูป ก็ขอให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้โชคลาภให้แก่สาวแหม่มและท่านผู้ชมทางบ้านนำเด้อค่ะ ให้เลขเข้า สามตัวสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่1 กันยา65เนาะค่ะ ปู่เนาะ ขอบคุณปู่เอ้ย
เมื่อจะไปยากถึงยังปวดขาอยู่
นี่นะคะท่านผู้ชม ธูปที่สาวแหม่มสิจุดเนาะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ขอให้เลขเข้าสามตัวตรงเด้อค่ะ งวดวันที่ 1 กันยา 65 ให้เข้ารางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลที่ 1 สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ ค่ะ สาวแหม่มกะจุดธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามารอเลขธูปนำกันเลยค่ะ เลขธูปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดบ้านจานเนาะ อำเภอกันทรารมย์ค่ะ วัดหลวงปู่หมุน ผู้คนฮู้จักมากมายเนาะ ศรัทธาบารมีปู่ มื้อนี้ก็ได้มาไหว้ปู่สมใจดังปรารถนาเนาะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณมอบโชค เลขธูปตัวแรกของสาวแหม่มสิเป็นตัวใด เฮาก็มารอลุ้นกันค่ะ เลขตัวที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยา 65 เนาะ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปสาวแหม่มก็ให้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆ กันเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาที่ผู้สู่ผู้สู่คนคิดไว้เนาะค่ะเนาะ หน้าที่การงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เฮารอไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ กับเลขธูปตัวที่ 1 สาวแหม่มสิจับกล้องไว้เลยนะคะ ธูปตัวที่ 1 เนาะ ออกมาก็เป็นเลขนี้เลยเนาะค่ะ คิดว่าเป็นเลข 3 ละค่ะ แต่บ่ทันได้สุดปานใด แต่ว่าสาวแหม่มก็คิดว่าแม่นแล้วล่ะ เลข 3 เดี๋ยวเฮารอเบิ่งให้มันชัดเจนเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาชมคลิปสาวแหม่มเนาะ ให้มีโชคลาภไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงกับโชคของแต่ละคนเนาะค่ะ แต่สาวแหม่มก็หาตัวเลขมาให้เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงเบิ่ง บ่ได้หลายก็ให้ได้น้อยเนาะ พอได้เป็นปัจจัยไปซื้อกับข้าว หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็ให้เป็นแนวทางเนาะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ เบิ่งไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะ ชัดเจนค่ะ เลขธูปตัวที่ 1 เลข 3 ค่ะท่านผู้ชม เลข 3 งวดวันที่ 1 กันยา 65 เดี๋ยวเฮามารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ไปนำกันนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เลขธูปตัวที่ 2 เนาะ เลข 5 ค่ะท่านผู้ชม เลข 5 35 เนาะ 35 นะคะท่านผู้ชม ไว้เป็นแนวทางนะคะ มีหยังสาวแหม่มก็อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ช่องสาวแหม่มน้องใหม่จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้สาวแหม่มแหน่เด้อค่ะ ให้สาวแหม่มมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ บางสิ่งบางอย่างสาวแหม่มอาจจะเว้ายังบ่ทันได้เว้าดี แต่สาวแหม่มก็สิพยายามเนาะค่ะ ลางคำก็ยังติดๆ คุกๆ คักๆ อยู่ จั่งใดก็ขออภัยไว้เด้อค่ะ ให้เมตตาช่องสาวแหม่มแหน่ ช่องน้องใหม่ค่ะ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 นะคะ ค่ะ เฮามาลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ปู่เอ้ย คือมาเฮ็ด <laughs> มีหยังน้ออยู่วางกลางนั่น เลขธูปตัวที่ 3 สาวแหม่มเห็นเป็นเลข 7 เด้อค่ะ เลข 7 เนาะค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นคือสาวแหม่มบ่ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขธูปตัวที่ 3 เลข 7 ชัดเจนเนาะ 357 357 เลขงามค่ะท่านผู้ชม เลขงามแฮง ตัวที่ 3 เลข 7 357 ค่ะ เบิ่งไว้ค่ะเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดวง ขึ้นอยู่กับดวงเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปช่องสาวแหม่ม ขอให้ทุกคนโชคดี หมานๆ ปังๆ ไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยา 65 ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเนาะปู่เนาะ สวัสดีค่ะ